เล็กเนี่ย เล็กเนี่ยก็จะต่อโค้ดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอ่าแต่วันนี้แฟนเพจสังเกตไหมครับเล็กกับใหญ่มันคนละพิมพ์กันนะครับด้านหลังเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแต่ด้านหลังเนี่ย ใหญ่เนี่ยจะเสี้ยนตกลงมาอย่างเดียวแต่ถ้าเล็กเนี่ยมันจะเป็นตารางเป็นอย่างนี้แล้วก็ตกเป็นตารางตาราง เนี่ย ปูดเหมือนลูกฟุตบอลเลยเพราะโดนแรงเอ่อต่อโค้ดมีการกระแทก การล่องดูพวกนี้ดูเหมือนกันเลยนะ แฟนเพจดูเหมือนกันนะมันจะมีความร่องคมลึกอ่า มุมนี้นะ อ่าอันนั้นใหญ่ใหญ่เราดูตรงนี้นะใหญ่เราดูมุมนี้เล็กเราดูมุมนี้คือจุดดูอะไรแต่เราดูทุกองค์อยู่แล้วแต่อันนี้เป็นจุดที่ดูง่ายมุมนี้นะครับ ตรงกลางๆเนี่ยสมมติถ้าตรงนี้เราแบ่งตรงนี้เป็น สมมติต้องแบ่งตรงนี้เป็นทั้งตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะ ตรงกลางนะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูมันจะมีแค่สองขีด และตรงนี้จะแอนขึ้นหน่อยอ่ะเดี๋ยวดูจริงหรือเปล่า และเนื้อเงินมันดูง่ายข้างหลังเสี้ยนมันเยอะเสี้ยนมันเยอะ อ่ะเสี้ยนมันเยอะเป็นเส้นฝนตกและตารางตารางนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้คือทุกเนื้อเลยนะแฟนเพจไปไล่ดูนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นสเกลอันนี้เฉพาะเล็กนะ แฟนเพจสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผมจะพูดทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวให้ชมทีเดียวนะครับ สีย้ำนะ ไปดูนะครับถ้าเล็กเนี่ยทุกเนื้อส่วนใหญ่จะติดนะครับ ศีรษะ ของหลวงปู่เหรียญเนี่ย จะมีใครไปขีดติ๊ดติ๊ดติ๊ดจนถึงร่องนี้จนถึงร่องเหลี่ยมนี้เลยนี่ก็เหมือนกัน ติ๊ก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 แต่ตรงนี้อาจจะโดนโค้ดบังอยู่บังว่าโค้ดมันต่อเลื่อนไปเลื่อนมาแต่ตรงนี้จะเห็นชัดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูจุดนี้ก่อนเลย ว่ามันเป็นแล้วถ้าเป็นเนื้อเงินถ้าชัดๆนะตรงนี้ไฟนี่มันจะเป็นคล้ายสามเหลี่ยมด้วยเป็นรอยรอยเสี้ยนอ่ะดู อ่ะผมให้ดูนี้ก่อนเลย เห็นไหมครับข้างๆขอบมันก็เป็นสามเหลี่ยมเลย อ่า แล้วดูศีรษะนะครับ เห็นไหมครับเป็นสเกลเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูดูเหลี่ยมสามเหลี่ยมข้างบนนะมันจะเป็นสเกลเห็นไหมเป็นเส้นขีด จักรแลไม่มีร่องคมลึก อ่าข้างล่างมันติดมันโดนโดนบังอยู่ แต่ก็ต่อเต่าตัวนี้ตอกเต็มตัวเลยปั้งเข้าไปเลยแต่ดูข้างบนที่ชัดนะแฟนเพจเห็นไหมครับเป็นสเกลเลยไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่าผมไม่ดูจุดที่เมื่อกี้ผมบอกอ่ะมาดูเสี้ยนก่อนแล้วค่อยไปดูจุดนั้นนะครับ เห็นไหมครับเสี้ยนจะเป็นตารางตารางอ่า เป็นแนวนอนแล้วก็แนวตั้งขวางกันเห็นไหมครับเสี้ยนเต็มเลยเนี่ยเก๊ทำไม่ได้หรอกครับเก๊มัน มันถอดไม่ชัด นะครับ เนี่ยในร่องนี้ครับไม่มีเนื้อเกินเห็นไหมครับ พระเหรียญให้ดูรอยตัดนะครับจบให้เราตัดเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเราแม่นหน้าหลังเนี่ยก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมผมพลิกให้ดูจุดที่ผมบอกตรงนี้นะครับอ่ะ เห็นไหมครับตรงกลางจะเหมือนมีสองขีด แล้วตรงไปไปเหมือนกับงัดขึ้นนิดหน่อย อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นภาพรวม นะครับ อ่าเนี่ยรอยตัดเนื้อเงินดูง่ายๆครับตัดบางๆนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะผมให้ดูหน้าก่อนลืมลืมให้ดูหน้าสวยๆนะครับอย่างเนี้ย หน้าตาจมูกติดชัด นะครับ มาเผื่อท่านใดมีนะครับ สามารถเอามาขายปิติสามหนึ่งได้นะครับ ให้ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่งแล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ